สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จะพามาเกี่ยวข้าว ค่ำๆยามแลงนะคะเนาะ ข้าวงามขนาดเลย สูงท่วมหัวพุ่นนะคะ เอาเบิ่งข้าวงามเนาะหน่วยดีๆพี่น้อง แดดลมลมตกกับพี่น้อง เกี่ยวง่ายแล้วบัดนี้ เก็บคอไว้หมดแล้วนะคะตอนนี้ก็แล่นยาวเลย รถเจ้าของอะพี่น้อง ยาวเลย เขามันงามงามนะคะ มารับจ้างเกี่ยวเพิ่นนะคะบ่แม่นบ่แม่นเขาเจ้าของนะคะ เอารถเจ้าของรถเกี่ยวเจ้าของค่ะมารับจ้างเพิ่นเขาเจ้าของบ่ทันได้เกี่ยวนะพี่น้องเกี่ยวเพิ่นก่อนเนาะ เอาเงินซะก่อนหาเงินซะก่อน ของเจ้าของเอาไว้ที่หลัง คูโบต้าพี่น้อง เจ็ดสิบพัด เอาลม เอาสูงแห้งนะพี่น้อง เอาสูงแห้งก็เลยเที่ยงหลาย สูงมาสูงกับเบิ้งพี่น้องเครื่องรถแบบบังรถหายอ่ะเครื่องนึงอ่ะ เออบ่ได้ตัดเพิ่นบ่ได้ตัดนะคะพี่นี่ เอาสูง สูงแห้ง เครื่องรถเกี่ยวเลยค่ะ เขาบ่ทันได้ล่มนะคะพี่น้องไม่เกี่ยวง่ายแน่จักหน่อย แหมพาตาแก่น้อยมาดูรถด้วยอาเสียเซฟ อ่าน้องเซฟมาดูรถเกี่ยวมาดูคุณพ่อเกี่ยวข้าว เสียน้อยมาคุมเองเลยครับ สามรอบพี่น้อง รอบที่สามรอบที่สี่กำลังเขารอบที่สี่เต็มแล้วค่ะ เต็มอุ่มแล้วเดี๋ยวเอาลงก่อนนะคะเนาะ เต็มอุ่มเอาลงก่อน สามรอบครึ่ง เต็มอุ่มเลย ออกเพิ่นหน่วยดีครับพี่น้อง พาลงมาเบิ่งไกลๆ พี่น้องโอ้ ลม นอนเองใส่กันซื่อๆบ่ลมนะพี่น้อง ของงามคักพี่น้องโอ้เนอะ โอ้ อาดขันลงมา ขันเขาไปยืนอยู่ตรงกลางนี่ท่วมหัวเลย โอ้งามอีหลีพี่น้อง เราไปยืนนี่ท่วมหัวเลยนี่ อ่ะตอนนั้นมื้อนี้นะคะพี่น้องพามาเบิ่ง เกี่ยวข้าวนะคะ มาเบิ่ง เกี่ยวข้าวหน้าปีนะคะเนาะ มาเบิ่งข้าวงามเพิ่นนะคะ พามาเบิ่งเกี่ยวข้าวนะคะจะได้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำจ้า สวัสดีค่ะ